ไม่มีห้องน้ำต้องทำเอง
นี่นะคะ บ้านเสือพาไปนะคะ เอฟ ซี
โอ้โห
มาแล
ทำไม้คนนั้น
ว สีนะคะ สีนะคะ
กระจกเราก็ยังไม่มีม่านก็ยังไม่มีเขาจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีนี้
บ้านมาแล้วนะคะ
กว่าบ้านจะมานะคะหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
โอ้โห
เป็นไงบ้างบ้านหลังราคาแสนสองไหวไหม
ไม่ไหว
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 ไม่ไหวอ่ะอ่ะ
โอ้ยเราไว้ใจเขาไม่ได้เลยนะฮะ ตำแหน่งที่เขายืนเนี่ย
นี่นะคะ ดูเสือพาไปดูเสือพาไปค่ะ เอฟ ซี โอ้โห เสือพาไปนี่นะคะ
เราต้องรีบทำบ้านโดยด่วนเลยนะ
เวอร์มากเลยนะคะดีใจนะคะที่บ้านมานะคะ นี่นะคะเอชชัยเอชชัยโอ้โหเอชชัยอยู่ข้างบนนู่นนะคะ เอฟ ซี
ทิ้งหน้าที่มาได้ยังไง
ไม่มี เอฟ ซี มา
ครับ
เอฟ ซี ยังไม่มาเออวันนี้ เอฟ ซี ไม่มา
เอาเอาเตาย่างมาลงเลยเอาเตาย่างมาลงเลย
โอ้
โอ้ไทยบ้านนอกมาแล้ว
ใครไม่มีนะคะ สีเหลือง
รู้สึกว่ายูทูบเบอร์เรามาหมดทุกช่องเลยนะคะเนี่ย
มาหมดทุกช่องเลยแล
นะมาหมดทุกช่อง้เลยนะเนี่ย
วเนาะใครก็ตื่นเต้นกับบ้านหลังที่
อันนั้นอยู่ข้างบน
บ้านหลังที่สิบเอ็ดหรือว่าสิบสองนี่แหละเนาะแต่เป็นล็อกนะคะ เป็นล็อกที่สิบ
กุจี้ยังอยู่ที่นู่น
สิบเอ็ดนะคะ
น้องเสือ เดี๋ยวโกเห็นโกเห็นคนแรกที่มา
เกิดวันจันทร์ครับผม
เกิดวันจันทร์ก็เลยเอาสีเหลืองนะคะ
สีเหลืองอลาม
เสือพาไปนะคะ
โอ้มายินดีเลย
นี่นะคะ ยิ้มไม่หุบเลยนะคะบานไม่รู้โรยนะคะ
มายินดีทุกคนเลย
โอ้พี่เสือ
เสือพาไป
โอ้สีแดง
ในที่สุดก็มาเนาะ
กี่ช่องกี่ช่องที่มาร่วมยินดีเนี่ย
คือเราอะ
เออ
เราอะไม่เท่าไหร่แต่ เอฟ ซี นี่แหละโอ้ถาม
เออ เออ
ทุกช่องเลยนะ ทุกคนโดนถามหมด
ใช่ใช่ เมื่อคืนผมไลฟ์สดก็ถาม
เออ
เออ
ใช
เหมือนกัน
บ้านพี่เสือจะมาเมื่อไหร่บ้านพี่เสือจะมาเมื่อไหร่
่ ใช่ใช่ และแล้วก็มาวันนี้
พี่เสืออันนี้ประมาณราคาเท่าไหร่หนึ่งแสนสองหมื่น
เสือน้องใส่หนีเข้าป่าไปแล้ว
หนึ่งพันสองร้อยบาท
เฮ้ยไม่ใช่
โอ
แสนสอง
ไม่พี่เสือจะขายให้ผม
้
เออหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยนะคะ
ยังไม่ทันได้อยู่เลยต่อรอแล้ว
โอ้โห
เสือครับเท่าไหร่นะ
แสนสอง
สวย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  สวยมากเลยนะ สวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี
เราได้แค่ปลายปลายมันก็ไม่ได้แล้ว
แล้วของเราเมื่อไหร่จะได้ล่ะแม่ถ
ไม่ได้แล้ว
ิน
เราแค่สองหมื่นก็หายากหาเย็น
สองพันก็
หนึ่งแสนสองหมื่นนะคะสวยมาก
อ๋อ อันนี้มันตั้งแสนสองหมื่นนะคะเอฟ
บ้านนี้มีทั้ง
ซี
เดี๋ยวเราก็มองไว้มอง้ไว้
โอ มอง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 
อ่ะมองไว้แล้วก็ขอองค์ปู่ไว้
ใช่เนาะ
เออเราก็มองไว้แล้วขอกับองค์ปู่ทุกวันทุกวัน
โอ้ถ้าเรามี ถ้าเรามีรางวัลที่หนึ่งสักเบอร์ก็ได้แล้วไม่ด่าเอ้ย
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะยกให้คนละหลังละหลังเลย
ใช่บอ
แม่นแล้ว
บาดมันหลายคนเด้ยูทูบ
เตรียมยกแล้วนะคะตอนนี้เตรียมยก
เอาคนมีแล้วก็มีไปไงคนยังไม่มีไง
โอ้
โอ้คนยังไม่มีถ้าให้ทุกคนนี้
อ้าวคนเรา
ถ้าให้ทุกคนนี้
คนเราอะซื้อมันก็มีสิทธิ์ถูกแต่มันก็ไม่รู้มันจะถูก
มันก็เยอะเนาะ <laughs> คนที่
นี่ไง
นี่นะคะ รอดูนะคะ อย่ากระพริบตาค่ะเอฟซี
ก็ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ก็มีหกล้าน
ก็ เออเออหกล้านสิบหลังก็
พี่พี่
ก็แค่ล้านเดียว เอ
<laughs>
อเนาะ
ล้านแล้วก็
คนที่ยังไม่มีคนที่ยังไม่มีไม่ถึงหรอกสิบคนน่ะ
อีกเด้ สองหมื่นอีกเด
เอาเศษเศษเดี๋ยวละเออไม่เป็นไรยังไม่ต้องไปคิดมัน
้ <laughs> ดีใจดีใจนะคะ เสือพาไปนะคะ เราก็ดีใจด้วยนะคะ ยูทูบเบอร์ท่านใดเนาะ มีบ้านเราก็ดีใจนะคะ จะได้นะคะ อยู่ที่นี่กันแล้วนะคะ เพราะว่าเสือบอกว่านะคะ เสือเกิดวันจันทร์นะคะ สีเหลือง
เนี่ยขี่ขี่บนถนนมาก็ต้องมีคนเห็นเนี่ย
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
โอ้บ
เขา
ที่เลือกเจ้านี้
รบือ
มาแต่กี่โมง
เพราะว่าเขา
มหาสาร
เสือ
ส่งฟรี
คาม
เสือ
เจ้าอื่นเขาจะมีค่าส่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
หาเสือ
โอ้เสือนี่คือลุ้นไหมเราลุ้นมากไหม
รอลุ้นรอลุ้นยิ่งกว่ายิ่งกว่ารอลุ้นวันที่หนึ่งกับสิบหกอีก
โอ้เนาะกว่าจะได้มาใช่ไหม
แบตออกจะหมดแล้ว วันนี้รู้สึก
วันนี้ดีใจดีใจจนพูด
ดีใจกับน้อง
สีที่หนูก็ไปไหน
ไม่ออก
ไปก่อนบ่
ดีใจกับน้องเสือจริงๆแบตหมดแล้ว
มาถึงแล้วบ้านเสือพาไปนะคะ เอฟซี
เจ้าของบ้านนะคะ ยินดีด้วยนะคะเจ้าของบ้าน
ครับผมขอบคุณทุกคนทุกช่องครับเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี
ต้องต้องต้องเก็บเงินกี่ปีคะถึงได้
สามเดือน
สามเดือนโอ้ทำไมรวดเร็วจังเลย
ก็อยู่กับลุง
โอ้ อยู่กับลุง
อยู่กับลุงทุกอย่างจะได้ไว
ดูสิเขาเก็บเงินแค่สามเดือน
เราสามปี
เขาได้บ้านหลังใหญ่แล้ว
เราสามปี
ของเราสามปีจะได้ไหม ก็ขอให้ได้ก็แล้วกันนะคะ
นะขั้นตอนนี้ก็กำลังทำการ
นะคะ ถ้าสามปีได้ก็ไม่
นะ
นี่นะคะ
น่าควร
นำ
เพื่อนๆ
รอนะ
เขาเรียกว่า
ก็ดีใจกับเสือด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้เวลาค่ะ
ขอให้ได้นะคะ
เดี๋ยวก็จะยกลงนะคะ
เนาะเรา
ตั้ง แล้วนะคะ มันสวยนะคะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์แต่ละหลังเนาะ
ไม่มาคนเดียว
สีสันก็นะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ
เสือ ไม่มาคนเดียว
นี้รถเครนก็กำลังจะทำการยกบ้านนะฮะ โดยจะมีสลิงทั้งหมด สี่เส้นเนาะนะฮะเพื่อ นะคล้องไปที่มุมบ้านทั้งสี่มุมนั่นเองนะวิธีการของเขานะ
นี่นะคะ ต่อหม้อเขาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยกลงมาก็ตั้งเลยแบบเสือ
ขึ้นไปนอนเลย คืนนี้เสือก็นอนเลย
โอ้ยยังยังไม่ได้หาเรื่องหายามเนาะเสือ
โอ้ นี่นะคะหมู่บ้าน
มีเลิกมียามไหม
เตรียมไว้แล้วบอกว่าจะขึ้นบ้านใหม่วันไหน
ยูทูบเบอร์เนาะ เบื้องหลังเบื้อง
ยังเลยเดี๋ยว
วันนี้วันอะไร
หลังนะคะ
เดี๋ยว รอ ตกแต่งเพราะว่าคือวันนี้เขามาลงเฉพาะตู้บ้าน นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าถึงจะมีทีมตกแต่งมา
อ๋อบันไดอีกแล้วเนาะ
มาเก็บงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
บ้านมายกไว้เฉย
ครับ เขาคือตามคิวของเขาอ่ะ
บ้านไกลๆก็
เขาจะมีคิวฝ่ายขนกับฝ่ายตกแต่ง
ดีใจดีใจนะคะ กับยูทูบเบอร์ของเรานะคะ อยู่ด้วยกันมาก็นานแล้วเนาะ นี่นะคะ เตรียมแล้วนะคะ เตรียม รถเข็น
ครับ อยู่ไหน ทางบ้านป้าเหรอ หลังห้องน้ำส่วนกลาง
เจ้าของบ้านสักหน่อยนึง
เดี๋ยวเอาไปเอาบันไดก่อน
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ของบริษัทโมโนโฮมซับนะคะ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะคะ ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เป็นเซรั่มนะคะ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ซีบัคทอนพาร์ทเบต้ากูแคนนะคะ แล้วก็มีเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ มีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะคะ แล้วก็มี ที พี Coffee ที พี Cocoa นะคะ สั่งซื้อในนามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ